สวัสดีครับ
เดี๋ยวคิดเลย
สวัสดีครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ครับทุกท่านครับมื้อนี้ก็ มื้อนี้ก็เป็นมื้อสิมาแห่งานครับผมอยู่ที่อำเภอแกดำครับจังหวัดมหาสารคามครับผม คนมนกินยังน้องครับคนคนมนนี่ ฮะ แต่ว่าแต่ว่าเอามาให้สั่งครับ
ซีมันสั่ง
ชิมกันครับสั่งครับคนมนครับมื้อนี้เฮากับว่าพ่อกวนสวรรค์ครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ผม
กวนสวรรค์ครับ
ครับผม
มายังครับมื้อนี้
โอ้มูนีมาให้งานตัวครับผมครับมาให้งานครับ
เตมาแห่งานเลยครับครับ อันนี้ก็คลิปก่อนแห่งานเนาะครับเนาะ
ครับมาให้งานครับ
ครับ
เดี๋ยวติดตามอีกช่วงบ่ายสองคนครับบ่ายสามคนครับ
บ่ายสองบ่ายสามก็
ทีนี้เริ่มแห่ครับ
บางทีก็จะลงมือเนาะครับเนาะ
ครับก็จะเป็นมือครับจะใส่เบิ้งครับผม
ลงให้เบิ่ง ครับ จะได้เบิ่ง
ครับ
ก็ว่าเดี๋ยวก็ว่าบ้านเฮามีหยังครับ บ้านตลาดไหม เพิ่นว่าสิมีบุญหยังครับ
ที่บนกฐินนะครับผม
บุญกฐิน
ครับ
ครับเฮาก็อยากบอกพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะครับเนาะ
ครับ
บุญกฐินคือว่า เอฟ ซี ท่านใด
เอ่อเป็นบุญเป็นน้ำ
สนใจอยาก ทำบุญนำครับผมครับ สร้างวัฒนธรรมของบ้านตลาดเด้อครับเด้อเพิ่นก็สิมีบุญครับมีสร้างแห่มีขบวนแห่ครับวันที่สิบหกแม่นบ่ครับ
ครับวันที่สิบหกครับ
ครับวันที่สิบหกครับผมอยากสมทบแต้ม อยากสมทบคะแนนครับผมก็ แต่ว่าเฮาก็บ่ทันรู้นะครับว่าสิให้เพิ่นเฮ็ดจังไดเนาะครับเนาะ ที่ว่าคนคนเพิ่นอยากสมทบนะครับน่าสิให้โอนสิให้โอนไปทางใดนะสินะ
เดี๋ยวก็แจ้งอีกเทื่อนึงนะครับ
ครับเดี๋ยวสิได้แจ้งอีกทีนึงครับผม
ครับ ก็บอกให้ เอฟ ซี ได้หูไว้ก่อนนะครับล่วงหน้าไป
ครับ ครับไปตอนนี้เราตามไปไปเมืองสร้างแล้วครับผม
ครับผมมาเลยครับผม
ครับ
เริ่มจากไฟเลยกันครับมาเอา
เริ่มจากไพ่ปากกายแก้วครับผมนี่
มาภาคกันครับพี่ไก่เนาะ
ครับอยู่ไกลครับ กติย่างเขาป่าเขาดงแน่จะน้อยหนึ่งนะครับพี่น้อง บ่แม่นยังไงครับเพราะว่า อยู่ในป่า อยู่ในป่าได้ดงครับ น้ำก็หลายหลาย
ปลาครับมีปลาครับ เหยียบเลยมัน ก้นมันไม่ต้องยัดน้ำ
<laughs> ก็มันต้องย่านน้ำ ครับย่างไปเลยครับนี่ เดี๋ยวถือกล้วยมาฝากลูกไส้หลาเพิ่นครับแต่ละเสือกครับผม ครับ
โอ้น้ำ
ครับ
โอ้โอเคโอเค
มันก็กล้องกระดิ่งแน่ครับเด้อ
เออ
ครับปากกาแก้วครับพอเพิ่นให้กินกล้วยครับ ล้นหมดเลย แซ่บบ่ครับปากกาแก้วแซ่บบ่ แซ่บปะครับ
แก้ว
แซ่บครับผม นี่แหละครับผมพี่ชายของ ทองคำทองแท่งครับผม
เพราะแบ่งกันกิน
พ่อด้วยกันครับแม่นบ่ครับคุณม่อน
แม่นครับ
พ่อด้วยกันแต่ว่าคนละแม่นะครับเนาะ
พอได้ คนละแม่ครับ
คนละแม่ครับ ครับภาพกายเกี่ยวครับ สุดรอครับผม ผู้ผาใส่นอกผู้ผา
พูดครับ คุยกัน
ไปครับตามไปหาผู้ผาครับครับแบ่งให้ กินแล้วครับผมปากกาแก้ว ก็สิเอาไปให้ผู้ผาครับผม
พวกเรากันเป็น อาดของกัน
เดิน
โอ้ยโอ้ย
นี่น้ำผมเล่นด้วย ไอ้ เมื่อกี้ได้กินเลย
เนี่ย กล้วย กล้วย
ผู้ผาใส่นอผู้ผาใส่นอ
ฟันออกนี่ยโม่เจ้าก็ได้เนาะ
พระเอก
ฟันกัน
เออไปต้องเด็กเลย
ครับยางลุยปลาลุยลงไปครับพี่น้อง
ปลาพี่น้องเอ้ย
เออ
ปลามาให้แต่พี่น้องเลย
<laughs> มาครับผู้ผาครับ
เอาพอแล้วครับนี่ผู้ผาครับ
ครับเร็วเลยครับ
เอาครับพอแล้ว
ครับเสียงลอยเร็ว นี่ครับ กินกล้วยครับกินกินองุ่นพร้อมครับนี่
โอ้พอเสีย
ของแซ่บครับผม นี่ ครับวันนี้ก็ได้กิน ไม้นะครับด้วยครับเป็นไม้เหลี่ยมครับผม
อ่านเต็มตีนเลย
ไม้เหลี่ยมครับไม้เหลี่ยม
เจ้าบอกไปย่างเหยียบ
ยังล่ะคนมันเป็นยังล่ะครับนี่
ตีนเลย
เหยียบน้ำบ่ครับ
ไม่เหยียบน้ำหรอกครับ
เหยียบน้ำ
เหยียบเขา
โอ้เจ้าบอกไปเหยียบเนาะ
โอ้
ไปเหยียบให้เจ้ามึงกันดิ
ครับผู้พากับกิน ไม้เหลี่ยมนะครับพี่น้อง
เพิ่นมึงไม่เหยียบนะ
ครับ นี่ครับไม้ไม้ กินไม้เหลี่ยมเป็นอาหารครับ แซ่บหลายครับผมไม้ครับนี่ คนมันเพิ่นได้ขึ้นฟันแล้วครับนี่ขึ้นฟันลงมาให้กินครับนี่ ผู้ผากับ ปากกาแก้วนี่ อยู่ติดกันครับพี่น้องครับอยู่รอๆกันนี่แหละครับผม อัน เข้มข้นอยู่หมดเลยเนาะครับเนาะ
ก็ดีเนาะป้ากันไปนี่ครับนี่
ใช่ครับ โอ้นั่ง
อยู่ใต้ครับนี่
คนมันแม่นนั่งยังเนาะครับ เป็นยังครับ
น้ำน้ำคาตีนเอาน้ำเมืองออกครับ
น้ำน้ำกะตีครับ ครับก็ธรรมดาครับผม นี่นะครับผมต้องบุกปลาบุกบนครับผม
ไปก่อนผมเลยครับ
ฮะ
เอาน้ำออกก่อน
นี่สวยมาก
ไปครับ
ครับไปก่อนเลย
คนสวรรค์กสิภาไปเมือง เข้มงคลครับผม จะอยู่เลยเนาะเนาะเข้มงคลนี่เนาะ
มันเสียงมาบ่อย
เอาเอิ้นซื้อมั้งครับ
คนเอ้ย คน
ครับคนเดินมันก็ได้เอิ้นมงคลนะครับผม
คน บุกมาเนี่ยพี่น้องครับอาจจะพ่อครับนี่
พ่อบ่ครับ
เป็นห้อยครับเนี่ย ประเดี๋ยวอะไรอยู่
คนเอ้ยมงคล
โอ้บุกปลาได้เป็นยังไงเนี่ย
อยู่หมู่ไหน
นี่ฝากคนอยู่ไป
ปลากับน้ำหลายหลายครับ
น้ำไหลอยู่โอ้
อยู่ใส่ล่ะ
นั่นนี่ปันถึง นี่ลมเลย ลมเอาไว้
ตาเห็นง่ายบ่เนาะครับเนาะนี่
ว่าอยู่ ปลากันนะคนที่ไหนเอง นั่นก็ก่อน
ที่กล้วยไว้ให้ลูกชายเพิ่นครับ
โอ้พอแล้วครับพอแล้ว
พ่อแล้วบ่
พอแล้ว
ใช่ครับ
พ่อหนึ่งพ่อหนึ่ง
อู้ พอแล้วครับพอแล้ว กล้องกสิดินแน่จังหน่อยหนึงเด้อพี่น้องเอ้ย ต้องถือเอาบ่นิ่งนะครับผม
มาเร็วเร็ว เปิดเร็วเปิดเร็วเร็วมามา
อ่าครับพอเล่นแล้วครับ
มามามา เร็ว
เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ
ไปนะ
คุณ
เร็วเลยครับเร็ว ครับครับเร็ว ครับเร็วลูกครับเร็ว ครับเลยครับ
ครับเสียงเดี๋ยวครับเสียงรอเร็ว
ยัง ครับเลยกินกล้วยเร็วเร็ว
อีกล้วยบ่
กินกล้วยเร็ว ครับยังครับ ครับยัง เออ
เฮ้
โอ้ยหกพี่น้องเลย ที่ตาดามมันครับดามคนเดียวน้อยหน่อย อืมขออนุญาต อืม อืม โอ้ นี่แหละพี่น้องสร้างนี่ที่นะครับที่สร้างครับ
บุกป่าบุกเดินครับ
บุกปลาบุกดงที่นะครับผม สร้างบุกปลาเนาะ
เราก็อยากให้เพิ่นได้กินครับผม
เอาครับนั่งเร็ว
ครับรอเร็ว
นั่งนั่ง
ครับอืม
กินกล้วยกินกล้วยกินกล้วย
กินกล้วยกินหยังครับผม กล้วยนี่ก็เพิ่นเอามาเสร็จเนาะครับเนาะเส้น
ครับ
เส้นพิธีกรรมครับ
กล้วยบางเจ้าครับจะพาเพื่อนเอามาทำพิธีเส้นให้ครับ
ครับเพิ่นเอามาทำพิธีเส้นให้ก่อนแห่ครับผมก็ได้มานำมาให้
ก็มาสร้างนี่แหละครับผม
สร้างกินครับผม เพราะว่าเอาไว้เดินไม่ได้ครับเดี๋ยวก็สิกินหมดครับเดี๋ยวสร้างสิไม่ได้กิน
เออ มาอยู่แล้วคนที่อยู่แล้ว
ถามใช่ไหมคนเมืองแซ่บบ่ครับ
แต่บางคนแซ่บบ่ แซ่บบ่ครับบัง แซ่บบ่ครับบัง แซ่บบ่
<laughs> แซ่บบ่
แซ่บบ่ครับบ่
แซ่บบ่ครับมงคล
แซ่บบ่ครับ เอาเสียงบ้างเสียงเสียงแซ่บบ่
แซ่บบ่ครับ
เสียงครับ ครับเร็วเสียงเสียง เสียง เสียง
<laughs> เออครับมงคลมา
อยากกินอีกครับนี่บ่อิ่ม
ครับนี่ เอายิ้มบ่
อยากกินอีก
อ้ายสิบ่ยิ้มสิไปหาใส่น้อบ่สิเนาะอยู่ในปลายดง
เดี๋ยวจะไปเดี๋ยวจะไปหาไปกินเดี๋ยวพอไปหาไปกิน
เออเดี๋ยวพ่อไปหามากินเอ
อ่าใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อครับ ใจเย็นครับ
ใจเย็นจุ๊บจุ๊บก่อนจุ๊บ
อ่าจุ๊บดิ
จุ๊บก่อนจุ๊บ
อ่าจุ๊บหน่อยครับ
จุ๊บหน่อยเลยจุ๊บ จุ๊บ จุ๊บทีแล้วเลย
เข้าไปใกล้แน่เข้าไปใกล้แน่
จุ๊บเลยจุ๊บ
อ่าจุ๊บเบิ้งหอมพ่อเบิ้งลาหอมพ่อเบิ้ง
จุ๊บ จุ๊บจุ๊บ จุ๊บอ่าจุ๊บเลยจุ๊บ
จุ๊บไปดิเบิ้ง
จุ๊บดังจุ๊บ จุ๊บ
บอกให้สร้างหอมแก้มไหมครับคนสอน
เออ เอาหอมแก้มหน่อยจุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บพอจุ๊บ
จุ๊บไปดิ
จุ๊บ จุ๊บ จุ๊บไปดิจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บ
เออเอาพอพอลองจุ๊บมั้งครับ
เอาเรียกมือมามา มา
ครับนี่ครับผมความรักครับความผูกพันครับผมนี่
มาจุ๊บ จุ๊บ
<laughs>
จุ๊บเลยจุ๊บ มือมาจุ๊บ จุ๊บไปดิ จุ๊บไปดิมาดินี่
บางคนนี่ก็ชอบเล่นนะครับ ครับคุณสอนครับมียังฝากบอกพี่น้อง เอฟ ซี ป่ะครับผมนี่
ครับก็ ขอฝากก็คือว่าครับเด้อครับก็ฝากบุญกันนะครับเนาะนับแรกครับวันที่สิบหกนะครับ
ครับ ครับ
ก็พี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดอยากมาร่วมบุญก็ เชิญได้นะครับเด้อ
ครับ
เดี๋ยวรายละเอียดจะได้ครับผมเมื่อให้
เดี๋ยวแจ้งไปอีกเทียนะครับเนาะ
แจ้งไปอีกทีนึงนะครับเนาะครับ
ครับผม
ก็ขอขอบคุณหลายครับเด้อครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับที่ให้กำลังใจกับช่องไพ่บางคนครับช่องผู้พาพังโบบีมาตลอดครับ
ครับ ครับ
ก็ขอฝากช่องของไพ่แชมป์คนนึงครับเด้อจากช่องหนึ่งครับ
ครับฝากไว้นำอ้อมอกอ้อมใจนะครับเนาะ
เป็น เป็นที่เพื่อนกันนะครับผม
ครับทีมงานเดียวกันครับผม
ครับกลุ่มทาไส้ของเขานะครับผม
ครับ
คงเป็นไรพี่น้องครับก็
แฮ่
ที่ขอฝากน้องทุกท่านนะครับผมขอบคุณหลายนะครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับ